สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะสำหรับงานสัมมนาในส่วนของกลุ่ม End User ประจำภาคกลางที่จังหวัดอยุธยานะครับ หลายท่านก็คงจะรู้จัก INTERLINK เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้เนี่ยที่ INTERLINK เรามาจัดงานสัมมนาในวันนี้เนี่ยสาเหตุเนื่องมาจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ย บริษัท INTERLINK Communication จำกัดมหาชน เราเป็นบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณยี่ห้อ Link นะครับ โดยปกติเนี่ยเรามีการจัดอีเวนต์หรือว่าจัดรูปแบบที่เป็นสัมมนาแบบนี้เป็นประจำแทบจะทุกเดือนนะครับในส่วนของโซนภาคกลางเองเนี่ยจังหวัดอยุธยาเรามองว่าเป็นจังหวัดที่มี potential แล้วก็มีแนวโน้มในการเจริญเติบโตค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีกลุ่มผู้ใช้งานนะครับเราเรียกว่ากลุ่ม end user เนี่ยที่ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ INTERLINK เองเนี่ยเราก็เลยมองเห็นแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญในการที่จะนำความรู้นะครับมาอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ หลายคนในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า Internet of Things นะครับได้ยินคำว่าเรื่องเกี่ยวกับ CCTV Solution นะครับแล้วก็ในส่วนของภาครัฐบาลเองเนี่ยก็ได้มีการประมูลในส่วนของ 4G เมื่อสักช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และในอนาคตเนี่ยก็จะมีการ ทำในเรื่องของ Infrastructure ในส่วนของที่เป็น 5G นะครับในส่วนของ ระบบ Infrastructure ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยถือว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าถือเป็นโครงสร้างหลักในการที่จะทำให้ขับเคลื่อนนโยบายของประเทศ ในส่วนของ สายสัญญาณเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับในส่วนของ สายสัญญาณเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งหลักๆออกเป็น3 category ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสาย LAN นะครับที่ใช้กับระบบคอมพิวเตอร์สาย CCTV ที่ใช้กล้องวงจรปิดและก็พระเอกของเราในวันนี้ก็คือสายไฟเบอร์ออปติกนะครับสายไฟเบอร์ออปติกเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักนะครับในส่วนของการใช้งานระบบสื่อสารทั้งหมดนะครับหลายคนเนี่ยมีโอกาสใช้ในส่วนของโซเชียลมีเดียมีโอกาสใช้ Facebook มีโอกาสใช้ LINE นะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเบื้องหลังของความสำคัญในเรื่องของความเร็วนะครับเบื้องหลังของ การใช้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยสายสัญญาณถือเป็นถนน ICT ที่มีความสำคัญมากนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะใช้ในส่วนตอนนี้กำลังเป็นที่ฮิตหรือเป็นที่นิยมในส่วนของเกม Pokemon Go นะครับก็ในส่วนของ Pokemon Go เองเนี่ยเซิร์ฟเวอร์หลักเองเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแถบเอเชียแปซิฟิกเองเนี่ยก็มีศูนย์ที่เป็น Data Center เนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะครับในเมืองไทยเองเนี่ยเราก็ผ่านโอเปอเรเตอร์เจ้าหนึ่งที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะครับเบื้องหลังของการใช้งานโปรแกรมพวกนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย transaction ในการใช้งานเนี่ยต้องมีความเร็วค่อนข้างสูงนะฮะถ้าความเร็วตรงนี้เนี่ย มันช้าหรือมัน stuck เนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสในการเล่นเนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหาตรงนี้ได้นะครับในส่วนของตัว สายสัญญาณเองเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนอกจากไปต่อยอดในเรื่องของการใช้งานกับแอปพลิเคชันแล้วก็ยังเอาไปใช้งานในหลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับในส่วนของสายแลนเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนอกจากไปใช้ในเรื่องของระบบเกี่ยวกับเรื่องระบบสื่อสารนะฮะปัจจุบันเนี่ยยังมีคนนิยมเอาไปใช้ในเรื่องของกล้อง IP Camera นะครับในส่วนของตัว solution เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะครับในวันนี้เองเนี่ยในส่วนของการจัดสัมมนาในส่วนของกลุ่ม End User นะฮะเราได้รับเกียรติจากในส่วนของทั้งภาครัฐบาลเองในส่วนของ TOT ในส่วนของ CAT นะครับในส่วนของ หลายบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมนะฮะที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนะครับส่งในส่วนของทีมงานหลายๆคนเนี่ยเข้ามาร่วมงานสัมมนากับเราในวันนี้นะฮะ ในส่วนของหลายๆท่านนะที่ผ่านการอบรมในวันนี้เนี่ยจะได้มีการทดลองฝึกเข้าปฏิบัติจริงนะครับในส่วนของเวิร์กช็อปในส่วนของ LAN System แล้วก็ในส่วนของฝั่งที่เป็นในเรื่องของ Security แล้วก็ส่วนของ Fiber Optic นะฮะวันนี้เนี่ยการอบรมเราอบรมด้วยกันเต็มวัน 1 วันนะฮะในส่วนของการอบรมเนี่ยภายหลังจากการอบรมแล้วเราก็จะมีในส่วนของใบ Certificate ให้ซึ่งใบ Certificate นี้เนี่ยเป็นใบที่เป็นเหมือนเป็นใบรับรองนะครับว่าทุกคนที่ผ่านคอร์สอบรมตรงนี้เนี่ยจะเป็นบุคคลที่มีบุคคลคุณภาพแล้วก็ได้มีการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะฮะในส่วนของ INTERLINK เองเนี่ยเรามองว่าการให้ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะฮะเราก็มีการจัดอบรมแบบนี้ทั้งในและต่างประเทศนะครับแล้วก็จัดเป็นระยะเวลาต่อเนื่องมาก็ปีนี้ก็ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 26 นะฮะหลายคนบอกว่าทำไมถึง 26 ปีแต่ INTERLINK เนี่ยเราก่อตั้งมา 30 ปีนะฮะในส่วนของการฝึกอบรมเนี่ยเราจัดขึ้นมาเนี่ยประมาณ 26 ปีนะฮะซึ่งการอบรมในวันนี้ภายหลังจากการอบรมแล้วก็หวังว่าข้อมูลที่ทุกคนที่ผ่านการสัมมนาในวันนี้เนี่ยจะเอาข้อมูลที่ได้รับไปใช้ประโยชน์แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงานนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะฮะที่ INTERLINK เองเนี่ยเรามาจัด ในส่วนของการจัดสัมมนาในวันนี้นะฮะขอบพระคุณครับ